สวัสดีค่ะ MC Wonder Da นะคะ วันนี้มี 4 วิธีรับมือกับอุปสรรคอย่างไรไม่ให้ล้มเลิกเป้าหมายกลางคันนะคะ โดยเฉพาะในยุคนี้ยุคลุงตู่นะคะ เก่งมากเลยนะคะ ลุงตู่เป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะคะ ในการที่ทำให้คนทั้งประเทศท้อแท้สิ้นหวังได้พร้อมกัน ดังนั้นนะคะ วันนี้เราต้องมาเติมพลังกำลังใจซึ่งกันและกันดามี 4 เทคนิคก่อนที่จะไปฟังกันฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแท็กเพื่อนมาฟังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้อแรกค่ะ ทุกท่านคะเราต้องเขียนเป้าหมายกันมาก่อนเลยค่ะ ว่าวันนี้เรามีความฝันมีเป้าหมาย มีผลลัพธ์ในชีวิตที่เราต้องการอย่างไร คุณเคยถามตัวเองไหมล่ะคะว่าวันนี้คุณต้องการอะไรนะคะ อย่างเช่นต้องการให้ประยุทธ์ออกไปนะคะ เราก็เขียนลงไป เราต้องการประเทศชาติบ้านเมืองเห็นเป็นอย่างไรนะคะ เราก็เขียนลงไปเราอยากจะสวดมนต์ไล่ลุงแทนที่จะสวดมนต์ไล่ประยุทธ์เราก็เขียนลงไปนะคะเอ้ล้อเล่นค่ะ หมายถึงว่าเราอยากจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะคะ มีอิสรภาพทางการเงินเวลาสุขภาพเราก็เขียนไปให้ชัดเจนนะคะ และต่อมาค่ะเมื่อเป้าหมายเราชัดแล้วนะคะ เราทำเพื่อคนที่เรารักด้วยใช่ไหมคะเอาเราก็ระบุลงไปรายละเอียด นึกถึงคนที่เรารักไปด้วยนะคะ2ค่ะ ทุกท่านต้องเตรียมใจรับมือกับอุปสรรคด้วยค่ะ วิธีการเตรียมใจรับมือเหรอคะให้เราจินตนาการภาพไปก่อนเลยค่ะล่วงหน้าว่าอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันมีอะไรบ้างอาการปฏิเสธท้อแท้สิ้นหวัง อุบัติเหตุ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนู่นนี่นี่นั่น พอเราจินตนาการล่วงหน้าไปแล้วค่ะว่าสิ่งอนาคตที่เราจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง การที่เราเตรียมใจซ้อมไว้ก่อนเนี่ยจะทำให้เมื่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นมันเจอจริงๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันเคยเกิดแล้วฉันเคยเจอแล้วดาขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะอย่างตัวดาเองดาก็ซ้อมคิดไว้ คือไม่ได้แช่งนะคือทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตายอย่างเช่นสมมตินะพ่อแม่ดาวันหนึ่งก็ต้องจากไปดาจินตนาการไว้แล้วว่าถ้าเกิดท่านต้องจากไปจริงๆมันเป็นยังไงมันทำให้ดารู้สึกเข้มแข็งค่ะมันเป็น worst case scenario นะว่าในซีนนี่มันแย่ที่สุดของชีวิตมันจะเป็นยังไงถ้าเราซ้อมคิดไว้สิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้เรามีใจเข้มแข็งในการรับกับอุปสรรคได้ดียิ่งขึ้นนะคะและข้อ3ค่ะทุกท่านต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องค่ะถ้าเราทำต่อเนื่องมีวินัยมีเพื่อนร่วมทางมีโค้ชที่คอยประคับประคองเราให้กำลังใจเราทำต่อเนื่องไปเนี่ยสิ่งนี้จะทำให้เราไปใกล้เป้าหมายขึ้นแต่ยังไม่หมดค่ะข้อ4คุณต้องมี to do list ด้วยนะคะในการที่ลงมือทำคุณจะทำสเปะสปะไม่ได้คุณต้องทำ step 1 2 3 4ในชีวิตของคุณตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างมีเนื้องานกี่อย่างมีเป้าหมายในกี่ด้านของชีวิตคุณต้องระบุลงไปให้ครบในเนื้องานการกระทำของคุณนะคะถ้าคุณมี to do list คุณจะกำกับชีวิตของคุณให้ไปสู่เป้าหมายของคุณที่ต้องการได้อย่างเช่นถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องเดินทางไปที่ไหนอย่างเช่นไปเชียงใหม่คุณก็ต้องเปิด Google Map แล้วว่าคุณจะต้องเดินทางไปที่ไหนแวะเส้นทางไหนบ้างสิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้คุณพิชิตเป้าหมายผลลัพธ์และรับมือกับอุปสรรคไม่ล้มเลิกกลางคันนะคะแล้วก็มีพลังอย่างเต็มที่เลยค่ะดังนั้นฝากกดแชร์กดแท็กเพื่อนมาฟังกันเยอะๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย